Option Series ตอนที่ 14 Time to Maturities เข้าใจอายุของสัญญา เลือกซื้อแบบไหนคุ้มค่าที่สุด รู้ไหมว่าอายุของสัญญาออปชันก็สำคัญไม่แพ้ราคา Time to Maturities ระยะเวลาที่เหลือก่อนสัญญาหมดอายุ คืออีกหนึ่งตัวแปรที่นักลงทุนต้องเข้าใจ ลองนึกภาพคูปองส่วนลดที่ใกล้หมดอายุ ยิ่งใกล้วันหมดอายุเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้ใช้คูปองก็เหลือน้อยลงทำให้มูลค่าคูปองลดลงเรื่อยๆ ถ้าเราไม่น่าได้ใช้ แม้คูปองจะถูกแค่ไหนก็ไม่คุ้มลงทุน ออปชันก็เช่นกัน ยิ่งเหลือเวลาน้อย มูลค่าก็อาจลดลงจากสิ่งที่เราเรียกว่า time decays ซึ่ง time to maturities คือระยะเวลาที่เหลือจนถึงวันหมดอายุของสัญญา เช่นวันที่ 1 ธันวาคม สัญญาจะหมดอายุวันที่ 30 ธันวาคม time to maturities ก็คือ 30 วัน แล้วเราควรเลือกออปชันแบบไหนให้คุ้ม ถ้ามองระยะสั้น ชอบความไว เลือกออปชันอายุสั้น 1 สัปดาห์ถึง 1 เดือน ข้อดีคือราคาถูก เหมาะกับช่วงที่ตลาดมีแนวโน้มชัดเจน แต่เสื่อมค่ารวดเร็ว ถ้ามองแผนระยะยาว ให้เลือกสัญญาอายุ 2-3 เดือนขึ้นไป ที่สามารถรอให้ดัชนีวิ่งถึงเป้าหมาย แม้ราคาสูงกว่า แต่ time decay ช้ากว่า สรุปง่ายๆ ถ้าตลาดมีทิศทางชัดเจน จะเลือกอายุสั้นหรือยาวก็มีกำไรได้คล้ายกัน แต่ถ้าตลาดยังไม่ไปไหน การเลือกสัญญาอายุยาวทำให้เราสามารถรอจังหวะที่ใช่ได้นานขึ้น และมาเปิดมุมมองให้กับออปชันกัน อย่าลืมกดติดตาม TFEX Station ไว้นะ